สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปเจอสิ่งดีๆเรื่องใดผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายดวงดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในคลิปนี้จะใช้ไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ โชคชะตากำลังจะนำพาคุณ ไปเจอสิ่งใดนะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Priority ใบแรกมานี่ค่อนข้างดีนะคะ Divine Support Correct Relaxation นะคะ Chariot สี่เหรียญนะคะ เป็นไพ่พระพิฆเนศ แฮงแมน แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นไพ่7เหรียญ เป็นดวงชะตาที่ดวงเปิดฟ้าเปิดทางนะคะ โชคชะตาจะเปิดทางให้คุณได้รับความสำเร็จ แล้วก็ได้รับในสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทไปนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของผลตอบแทน เป็นเงิน เป็นรายได้ที่คุณสมควรได้ อะไรที่เป็นของคุณก็จะได้นะคะ ปรารถนาอยากได้สิ่งใดนะ ก็จะได้สิ่งนั้น ซึ่งสิ่งนั้นมันก็มาจากความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณด้วยนะคะ โชคลาภทางการเงินกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณแล้ว หยิบจับอะไรช่วงนี้นะ ก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด หรือหากก่อนหน้านี้คุณลงทุนทำกับสิ่งใดก็ตามนะคะ สิ่งนั้นกำลังจะออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจแล้วนะ ถึงคราวที่คุณจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ลืมตาอ้าปากได้นะคะ ดวงการเงินจะพลิกฟื้นดีขึ้นนะ หาเงินได้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมา หรือจากที่ทำแล้วได้อยู่เท่านี้ก็จะได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ได้ผลตอบแทนที่มันจะ คุ้มค่านะกับสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทไปอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้ขยันหมั่นเพียรนะ ตอนนี้โชคชะตาเป็นใจเปิดทางให้กับคุณแล้ว เรายิ่งเราลงมือทำขยันหมั่นเพียร มันก็ยิ่งจะส่งเสริมนะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะ ก็จะเจอลู่ทางในการทำเงินใหม่ๆ หรือบางท่านกำลังวางแผน ลงทุนกับสิ่งใหม่ๆที่มันจะก่อเกิดเป็นผลกำไรที่ดี การจะลงทุนกับสิ่งใดนั้น ก็ดูที่มันเหมาะสมกับเรา แล้วก็ไม่เสี่ยงจนเกินไปนะคะ มิฉะนั้นถ้าทำอะไรที่มันใหญ่เกินตัว มันอาจจะสร้างความกดดันให้กับเราแล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันอาจจะใช้เงินลงทุนสูง หรือบางทีเรายังอาจยังขาดความเข้าใจกับสิ่งนั้น มันก็จะสร้างความเสี่ยงได้นะคะนะก็ขอให้แบบค่อยเป็นค่อยไปนะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณลงทุนอย่างแน่นอนนะคะ มีดวงของความมั่งคั่งร่ำรวยด้วย Prosperity นะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะที่จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภนะคะ คุณจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะมีชีวิตที่ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขสบายนะหรืออาจจะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นก็ได้นะคะ เรื่องที่มันสร้างความกังวลใจนะเรื่องไม่ดีต่างๆ มันกำลังจะหลุดพ้นไป นับจากนี้คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ เป็นดวงชะตาเหมือนพลิกฟื้นนะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ไปสู่สิ่งที่คู่ควรกับคุณเหมาะสมกับคุณนะจากก่อนหน้านี้เจอแต่เรื่องแย่ๆ มีแต่ความโชคร้าย นับจากนี้นะคะนะคุณจะเจอสิ่งดีๆ เจอคนที่ดี คนที่จะเข้ามา support นะคะ เข้ามาช่วยเหลือ หรือให้การสนับสนุนที่ดีมากๆ เหมือนเรา จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็จะได้รับแรงหนุนที่ดีนะคอย support คอยเป็นกำลังใจนะคอยผลักดันทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ในบางงานเราอาจจะต้องไปขอความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้าง อาจจะคนในองค์กรนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะเราก็ต้องทำงานกับคนหมู่มาก ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ เพราะว่าเราต้องอยู่ในสังคมนะคะ การพึ่งพาอาศัยกัน มีน้ำจิตน้ำใจต่อกันนะก็จะยิ่งทำให้เราเป็นที่รักที่เมตตา แล้วก็ทำให้คุณได้รับความเมตตาเอ็นดู มีคนคอยช่วยเหลือนะคอยส่งเสริมในสิ่งที่เราทำก็จะทำให้เป้าหมายของเราสิ่งที่เราคาดหวังไว้เนี่ยมันสำเร็จได้อย่างง่ายดายเพิ่มมากขึ้นนะคะ โชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปสู่ความสูงส่งในชีวิต อาจจะหมายถึงการได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำก็ได้นะคะ ได้เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำในการทำภารกิจต่างๆ หรืออาจจะเป็นเจ้าคนนายคนนะเป็นเจ้าของกิจการ มีลูกน้องในการควบคุม มีอำนาจในการตัดสินใจนะการที่เราเป็นหัวหน้า เป็นผู้นำต่างๆ เราอาจจะต้องมีความเด็ดขาดนะคะ แสดงภาวะความเป็นผู้นำให้เต็มที่ แล้วก็อย่าใช้อำนาจที่เรามีเนี่ยในการทำร้ายคนอื่นข่มเหงคนอื่นนะเราก็ต้องปกครองคนด้วยความยุติธรรมมีความเห็นอกเห็นใจกันนะเพียงเท่านี้ลูกน้องก็จะเชื่อฟังคุณทำงานให้คุณในทุกสิ่งทุกอย่างนะก็จะทำให้สิ่งที่ทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นงานหรือภารกิจใดๆนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะหรือไม่คุณอาจจะได้รู้จักกับคนที่มีชื่อเสียงมีอำนาจมีบารมีนะที่สามารถช่วยเหลือคุณได้สามารถที่จะคอย support คุณอยู่เบื้องหลังนะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะนะก็ขอให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนก็จะยิ่งทำให้คุณได้รับความรักความเมตตามากยิ่งขึ้นนะยิ่งเราอ่อนน้อมถ่อมตนมากเท่าไหร่เราก็จะได้รับความเมตตามากเท่านั้นนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีพฤษภก็คือหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะบางคนทำงานหนักนะเรา จริงจังกับการทำงานมากไปอาจจะเกิดความเครียดหรือสุขภาพกายสุขภาพจิตมันก็ทรุดโทรมได้การพักผ่อนอย่างเพียงพอนะก็สามารถเป็นการเสริมพลังงานชีวิตนะทำให้เรามีพลังใจในการแก้ไขปัญหาในการทำสิ่งต่างๆได้ดีมากๆนะก็ถือว่าสำคัญนะคะนะการพักผ่อนในยามค่ำคืนมันก็เหมือนได้เยียวยา ร่างกายนะคะเป็นการฟื้นฟูจิตใจร่างกายให้กลับมาเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งนะดังนั้นก็อย่าละเลยการพักผ่อนนะคะนะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีพฤษภหรือไม่นะคะเราอาจจะหาเวลาไปพักผ่อนบ้างไปทำสิ่งที่มันเป็นการได้ผ่อนคลายอย่างเช่นไปเที่ยวก็ได้นะคะไปเที่ยวแนวธรรมชาติทะเลภูเขาให้ธรรมชาติช่วยเยียวยาจิตใจทำให้เรามีจิตใจสดชื่นเบิกบานนะคะอาจจะทำให้มีไอเดียมี passion อะไรดีๆมีแรงบันดาลใจที่ดีในการกลับมาลุยงานในการทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จก็ได้เราก็ต้องไปเติมพลังชีวิตบ้างนะคะนะจะได้มีแรงนะฮึดสู้กันต่อไปหรือไม่บางท่านนะคะอาจจะไปทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบก็ได้อย่างเช่นเล่นกีฬานะคะดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์หรืออยู่กับน้องหมาน้องแมวก็ได้นะอยู่กับครอบครัวที่รักที่เข้าใจเรานะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือไม่ไปพบปะกับเพื่อนฝูงก็ได้นะเอาตัวเองไปเข้าสังคมไปพูดคุยมันก็จะเหมือนได้พูดได้ระบายอะไรที่มันอัดอั้นตันใจเหมือนจะมีคนรับฟังคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างน้อยๆมันก็ทำให้เรารู้สึกโล่งใจ นะที่เราได้พูดได้ระบายในสิ่งที่มันอาจจะอัดอั้นตันใจนะคะเราก็ต้องผ่อนคลายนะให้เราไปเติมความสุขบ้างจะได้ไม่เครียดแล้วก็ไม่ ทุกข์จนเกินไปบางคนนี่อยู่คนเดียวแล้วคิดเยอะนะคะคิดมากคิดในสิ่งที่มันเดิมๆเรื่องเก่าๆซ้ำๆนะวนเวียนอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่เกิดผลดีอาจจะ ถึงขั้นเป็นซึมเศร้าได้นะต้องระมัดระวังนะคะเอาตัวเองไปเข้าสังคมไปทำกิจกรรมที่มันเสริมความสุขให้กับตัวคุณบ้างเนี่ยเชื่อเลยว่ามันก็จะนำพาคุณไปสู่ความสุขแล้วก็ความเบิกบานใจเพิ่มมากขึ้นนะคะมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะใครมีแผนเดินทางช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จดีถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะคะก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีนะไปติดต่องานติดต่อเรื่องธุรกิจการค้าการขายใดๆก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากๆรวมถึงการพูดการสื่อสารช่วงนี้ก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะมีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดการเข้าหาคนนะที่จะทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตาเป็นที่สนใจเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือไม่อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ไปทำบุญทำทานนะไปปล่อยนกปล่อยปลาไปทำบุญในแบบที่คุณชอบนะคะนะบางคนอาจจะชอบทำบุญชอบ ไปช่วยเหลือคนอื่นอาจจะไปเป็นอาสาสมัครก็ได้นะทำในสิ่งที่มันจะสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราได้บุญแล้วแถมยังทำให้จิตใจสดชื่นเบิกบานด้วยนะคะหรือไม่อาจจะไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะก็จะเหมือน เป็นการได้ฝึกสมาธิฝึกจิตของเราเนี่ยให้นิ่งขึ้นนะพอเรามีจิตที่นิ่งมีสมาธิเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรเจอความกดดันอะไรเราก็สามารถเอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีเพราะว่าเราสามารถที่จะมีสติมีสมาธินะในการที่จะเคลียร์สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของเราได้นะคะแล้วก็อะไรที่มันเป็นเรื่องเดิมๆสิ่งไม่ดีต่างๆเราก็ต้องพยายามสลัดมันทิ้งออกไปแล้วก็ ไปเปิดรับสิ่งใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆที่มันทำให้เรามีความทุกข์มีความกังวลนะเราก็ต้องกล้าหาญพอที่จะ move on ออกมาแล้วก็ไปเริ่มต้นในเส้นทางใหม่ๆที่มันอาจจะดูยากดูท้าทายในช่วงแรกๆนะคะก็อย่าได้กลัวสิ่งนั้นมันอาจจะทำให้คุณไปได้ดีก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมก็ได้แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำได้ดีแล้วก็ชื่นชอบในอนาคตก็ได้นะคะสิ่งใหม่นะย่อมดีกว่าสิ่งเก่าเสมอ ดังนั้นอยากเริ่มต้นทำอะไรก็ขอให้ลงมือทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเราไม่เริ่มนะมัวแต่ลังเลคิดเยอะคิดไปคิดมานะเกิดการสับสนมันก็ไม่ได้ทำสักทีชีวิตมันก็อยู่เหมือนเดิมไปอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากสำเร็จอยากก้าวหน้าก็พยายามพัฒนาตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ขยันหมั่นเพียรก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างที่หวังเอาไว้ได้นะเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ใครที่เพิ่งอกหักเสียใจมาหมาดๆนะเป็นช่วงที่อาจจะต้องอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมีใครในตอนนี้ไม่ใช่ว่านะรีบหาคนใหม่แบบประมาณว่าประชดคนเก่าอันนี้ไม่ควรทำนะคะ เพราะเดี๋ยวมันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ เรากลับมารักตัวเองดีกว่านะกลับมาเยียวยาจิตใจตัวเองให้ มีใจที่เข้มแข็งก่อน ก็เชื่อเลยว่าถ้าเรามีความสุขกับตัวเอง รักตัวเองให้มากๆแล้ว โชคชะตาก็จะนำพาคนที่เหมาะสมให้ได้มาเจอกับเรานะเพราะเราจะ สามารถคัดสรรนะสิ่งที่ดีให้กับตัวเราได้นั่นเองนะคะ ก็จะมีมุมมองความรักที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อะไรที่มันไม่ดีคุณก็ไม่เลือกนะถ้ามันไม่มีดีอย่างที่เราอยากได้เราก็อยู่คนเดียวก็ได้นะคะ เป็นโสดก็มีความสุขดีนะโสดในแบบฉบับของคุณในไลฟ์สไตล์ที่คุณเป็นนะก็มีความสุขได้ หรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะก็จะรักกันดี แต่ว่าถ้ามีปัญหาเรื่องของความนอกใจกันไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ เหมือนอยู่ใกล้กันมันมีแต่ความทุกข์ความกดดันนะก็อยากจะให้คิดทบทวนว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดไหมจะทนอย่างนี้จริงๆเหรอนะคะ ก็ต้องกลับมาถามตัวใจถามใจคุณดูนะว่าจะ ยอมที่จะเอาตัวเองออกมาแล้วมาเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้น หรือจะจมปักอยู่กับสิ่งเดิมๆนะมันก็บางทีมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะนะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนนะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีพฤษภนะคะ แต่ถ้าคู่ของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยรักกันดี ก็จะยิ่งรักกันเพิ่มมากขึ้น อาจจะมีบททดสอบความรักเข้ามาอยู่บ้างนะก็ขอให้มีความอดทนต่อกันนะจับมือกันไว้ให้แน่นๆ ก็จะนำพาความรักให้คุณสองคนเนี่ยสามารถมีความรักที่ยั่งยืนนาน มีความสุขต่อกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ